นางสาวยลดางามสง่า นางสาวกิติยาหงพันธ์ นางสาวเมธาวีศรีทุลือนามค่ะ โดย journal ที่เลือกมานะคะ จะเป็น journal ที่ Journal of Ovarian Research นะคะ จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับรังไข่ในเพศหญิงนะคะ แต่ว่าเรื่องที่จะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็เป็นการศึกษาเกี่ยวกับยาเมทฟอร์มินที่จะเหนี่ยวนำการตกไข่ ใน ผู้ป่วยภาวะ polycystic ovary นะคะ โดยภาวะนี้นะคะก็คือภาวะที่ผู้ป่วยเนี่ยจะมีลักษณะเป็นถุงน้ำ ในรังไข่นะคะ จะเห็นจากภาพข้างล่างเนาะ ว่าจะมีถุงน้ำเล็กๆในรังไข่นะคะ ซึ่งจะเกิดพบมากในผู้หญิงอายุประมาณ 20 ปี โดยการศึกษานี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนแอนโดรเจนแล้วก็อินซูลิน การศึกษานี้นะคะเป็นแบบ cross section ใช้ผู้เข้าร่วมการศึกษานะคะ 30 คน โดยที่ขอ พูดนิดนึงนะคะ paper นี้นะคะเป็น paper ตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพูดต่อไปว่าไม่ดียังไงนะคะ
ต่อมานะคะก็คือว่าจะมาพูดถึงเรื่องของ background เนาะว่ามันมีพื้นฐานยังไงใช่ไหมคะก็คือก่อนอื่นจะบอกเลยว่าการศึกษาเนี้ยเป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับ คนที่อยู่ในภาวะของ PCOS หรือชื่อเต็มก็คือ Polycystic Ovary Syndrome นะคะก็คือเป็นภาวะของการที่มีถุงน้ำในรังไข่หลายใบเหมือนเช่นเมื่อกี้นี้ถูกไหมคะแน่นอนว่าเมื่อร่างกายเรามีความผิดปกติของรังไข่ก็ต้องเกิดความผิดปกติของร่างกายเราด้วยใช่ไหมคะทีนี้ เดิน โอเคก็คือ จะบอกว่า เนื่องจากว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความผิดปกติของการคือโรค PCOS เนี่ยนะคะมันจะมีความผิดปกติคือจะเกิดขึ้นกับ คนที่เขามีประจำเดือนไม่ปกติ มีประจำเดือนมาไม่ปกติหรือว่าคนที่ไม่มีประจำเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนที่มีฮอร์โมนแอนโดรเจนที่สูงจนเกินไปเนาะซึ่งการที่มีฮอร์โมนแอนโดรเจนสูงเกินไปอ่ะมันก็ทำให้ menstrual cycle เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะทีนี้ โดยเขาบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคนี้ก็มักจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงจะพบตั้งแต่คนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นจนถึงช่วงวัยทองเลยนะคะ